ตอนนี้ผมอยู่ที่มาเด้อภูเวียง ก่อนเฮาสิเข้าไปเบิ่งในบ้าน มีพนักงานสาวสวยต้อนรับ สิพาย่างเข้าไปเบิ่ง พุ้นแล้วยิ้มเปื้อยๆ นะครับ นี่แหละพี่น้องครับ โต๊ะแรกที่ผมนำเสนอ นั่นก็คือโต๊ะอาหารจานเปล่า พุ้นแล้ว อลังการงานสร้างพี่น้องครับ อาหารจานเปล่านี่ก็ถ่ายคู่นำแหน่จักหน่อย มีห้องคาราโอเกะให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักแล้วบ่หัวใจ ต่อจากห้องคาราโอเกะเป็นห้องรับแขกครับ โอ้ย มีบุญดากแฮงครับ ได้ไปนั่งครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน 300 ล้านครับพี่น้องครับนะ นี่คือห้องรับแขกนะ ไปนั่งมาแล้ว แขกบ่มีหนวดก็นั่งได้นะฮะ โห มีโอกาสมาเยี่ยมชมมาสัมผัสแบบคนรวยอะ คนรวย <laughs> คนรวยหมื่นล้านนะ มีโอกาสต้องมาสัมผัส ข้างหน้าจะเป็นอาณาจักร เป็นป้ายมาเด้อภูเวียง มีรถสปอร์ตเลย ตองแปดนะครับ ลัมโบกินี่นะ เดี๋ยวไปขึ้น
และสุดท้ายครับ หนึ่งในความฝันนั่นก็คือรถลัมโบกินี่ซุปเปอร์คาร์ หาเงินเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง
สวยดี แจ่มเลย